ถ้าพูดถึงภูเขาที่ผมชอบมากๆนะครับ ต้องยกให้ที่นี่นะครับดอยหลวงเชียงดาวนะครับ จุดแรกที่ผมชอบมากเลยก็คือจุดชมวิวที่เป็นศูนย์วิจัยสัตว์ป่าเกียเราสามารถไปกางเต็นท์กันได้นะครับ ก็เป็นจุดชมวิวที่คือเอาตรงก็คือว่าถูกมากๆด้วยนะครับ ค่ากางเต็นท์คนละ 100 บาทนะครับ และ วิวโคตรสวยคือสวยมากนะครับ ยิ่งถ้าตอนเช้ามีทะเลหมอกด้วยคือยิ่งสวยมากนะครับ จุดที่2นะครับที่ผมชอบเลยก็คือฮาดูบิฮาดูบินี่ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่เราต้องไปทางเส้นเวียงแหงนะครับ ก็จุดนี้เนี่ยเราจะเห็น ดอยหลวงเชียงดาวทอดยาวนะครับ แต่จะอยู่ไกลไปหน่อยนะครับ จุดที่ 3 ที่ผมชอบเลยก็คือแบบโคตรชอบเลย แล้วก็รู้สึกว่าจังหวะที่เราไปเนี่ยคือดีมากๆด้วยนะครับ ก็คือจุดชมวิวที่เป็นเด่นทีวี ก็ถือว่าเป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งที่ผมไปแล้วจังหวะตอนที่ผมไปเนี่ยคือเห็นทะเลหมอกแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นพอดีนะครับ ก็คือสวยมากๆอีกที่หนึ่งนะครับ แต่ลุงแกก็บอกว่าถ้าทะเลหมอกมันเต็มกว่านี้นะครับ จะสวยกว่านี้นะครับ ก็คงต้องไปซ้ำนะครับ จุดที่4เนี่ยที่ผมชอบก็คือจุดชมวิวที่เป็นถนน 107 มันจะเป็นถนนที่เราสามารถมี background เป็นดอยหลวงเชียงดาว แล้วก็ถ่ายอะไรเงี้ย คือตรงนี้คือสวยมากๆนะครับ จุดที่5นะครับที่ผมชอบเลยก็คงจะเป็น ถนน ต้นยางนะครับ มองเข้าไปยาวๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นเหมือนมีมิตินะครับ และอีกที่หนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับคนที่เป็นดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ก็ต้องไปที่หมู่บ้านที่มีชื่อว่าหมู่บ้านนาลาวใหม่นะครับ เป็นหมู่บ้านที่เราสามารถเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวได้นะครับ ตรงเนี้ยก็คือว่าความสวยของมันก็คือว่าเวลาทะเลหมอกขึ้นเนี่ยไอหมอกขึ้นตอนเช้าอ่ะมันก็จะแบบ จะสวยมากๆนะแล้วก็จะมี background เป็นดอยหลวงเชียงดาวแล้วรู้สึกว่ามันรู้สึกว่ามันใกล้ ใกล้ดอยหลวงเชียงดาวที่สุด เป็นอีกที่หนึ่งที่ผมเชื่อว่าใครที่ชอบดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยคงจะตกหลุมรักดอยหลวงเชียงดาวเหมือนผมแน่นอน